นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประชุมทางไกลติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อม ด้านการแพทย์และสาธารณสุข กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ กรณีหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ และมีแนวโน้มเกินมาตรฐานไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้สั่งการให้สาธารณสุขทุกจังหวัด สถานพยาบาล เตรียมความพร้อมป้องกันตามมาตรการอย่างเคร่งครัด พร้อมย้ำ สี่ มาตรการประกอบด้วย สร้างความรู้ด้านสุขภาพ ติดตามสถานการณ์และประชาสัมพันธ์เชิงรุก เน้นสื่อสารแจ้งเตือนผ่านระบบดิจิทัล ลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง จัดทำห้องปลอดฝุ่นในสถานบริการและพื้นที่เสี่ยง และสนับสนุนมุ้งสู้ฝุ่น พิจารณาให้มีการ work from home การจัดบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข จัดทีมปฏิบัติการดูแลสุขภาพกลุ่มเสี่ยงในชุมชน และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ยกระดับศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข ตอบสนองให้ทันท่วงที เพื่อดูแลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สามสิบแปด ล้านคน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้ป่วยโรคหอบหืด ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงและเด็กเล็ก
กระทรวงสาธารณสุขก็เลย โฟกัสเน้นไป กลุ่มคน ที่เป็นกลุ่มเปราะบางพวกนี้เนี่ย ทั่วทั้ง ประเทศนะครับทั่วทั้งประเทศให้การดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งมีค่า พี เอ็ม สูงกว่า สามสิบเจ็ด จุดห้า คือ สามสิบเจ็ดจุดหก ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบห้า เนี่ย ถือว่าเป็นลำดับที่สอง นะครับ การดำเนินการเราก็จะสื่อสารแจ้งเตือน วันละหนึ่งครั้ง และ ให้อสม อสส เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความรู้เชิงรุกกลุ่มเสี่ยง เปิดห้องปลอดฝุ่นสนับสนุนมุ้งสู้ฝุ่น